สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ของชาวราศีพิจิกเนาะ หากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มเนาะขอให้ลูกดวงนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งนะคะขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ วันนี้จะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ คนที่มีคู่โชคลาภนะคะ หรือไพ่ของหมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จำสังขารร่างกายคุณอยากบอกหรือเตือนอะไรก็ขอให้สื่อไพ่ของหมอมาด้วยความแม่นยำนะคะอันดับแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้เรียบร้อยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อธิษฐานเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตจับไพ่เนาะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีเข้ามานะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้เลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ หมอขออนุญาตเปิดไพ่นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะเรามาดูกันเลยค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงนี้หมอต้องบอกว่าคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานิดนึงนะคะ ใครที่ทำงานในด้านความเป็นทนายความนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ หรือแม้กระสายข้าราชการนะคะ งานที่ต้องใช้ คำพูดการนำเสนอข่าวสารต่างๆนานาเนี่ยค่ะ ในช่วงเดือนนี้มันอาจจะมีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดนะคะ หรือติดลบทำให้เรารู้สึกว่าเราโดนถาโถมเข้ามาหรือทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในการทำงานก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ให้มีสติมีสมาธิให้มากนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการ ออกสื่อสารทุกชนิดนะคะ สื่อ ยวด สื่อออนไลน์ทุกชนิด หรือแม้กระทั่งการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการที่บางคนใช้ความรู้ความสามารถในการเขียนหนังสือนะคะ การออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆเนี่ยเราต้องดูข้อมูลข้อเท็จจริงให้เป็นเหตุเป็นผลนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะนำเสนออะไร เพราะว่าในช่วงนี้หมอมองว่าคุณค่อนข้างจะเครียดหรือมีความเหนื่อยในเรื่องการงาน มีความรู้สึกเบื่อหน่ายหมด passion ในการทำงาน มันรู้สึกว่าบางทีมันเหมือนว่ามันจะสำเร็จแล้วมันจะไปได้ดี แต่สุดท้ายเหมือนมันมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง หรือบางคนบางกรณี คู่กรณีเราก็หมายถึงอาจจะเป็นคนที่ทำงานในสายงานเดียวกันธุรกิจกิจการเหมือนกันคู่แข่งเราเนี่ยค่ะ เขาอาจจะประนาม ประโคมข่าวนู่นนี่นั่นทำให้เราเกิดการเสียหายได้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงในช่วงนี้นะคะพูดง่ายๆว่า กรองข่าวก่อนก่อนที่จะทำอะไรหรือลงมือเขียนลงมือออกสื่ออะไรต่างๆนะคะ มันจะไม่ได้เป็นภาระแบกรับภายหลังเนาะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจค่ะ แล้วสำหรับในกรณีนี้ใครที่เป็นทหารนะคะ หมอต้องเป็นกำลังใจให้สำหรับ ที่กำลัง มีประเด็นอยู่นะตอนนี้นะคะให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเพราะว่าห่างบ้านห่างบ้านห่างเมืองห่างครอบครัวไม่พอมีความคิดถึงความเป็นห่วงพ่อแม่บุตรธิดาต่างๆเนาะมีความกังวลแล้วก็ขอให้คุณดูแลตัวเองดีๆนะคะอ่าอยู่แบบมีสตินะคะแล้วก็พยายาม save ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะหมอเป็นกำลังใจผ่านสื่อไพ่ตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่าต้องขออนุญาตแสดงความเสียใจใครที่มีครอบครัวที่ต้องพลัดพรากจากกันไปนะคะด้วยอุบัติเหตุด้วยความจำเป็นต่างๆนานาเนี่ยค่ะก็ขอให้เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะไปอยู่สุคติหมอไม่อยากพูดแบบนี้เลยนะคะในบางกรณีที่เสียหรือว่า อ่า เขา ไม่ได้อยู่กับเราแล้วเนี่ยค่ะก็ขอให้คุณคนที่อยู่ข้างหลังก็ดูแล support ครอบครัวต่อไปนะคะหมอเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะอ่ะ ดูไปแล้วก็จะร้องไห้ไปนะคะอ่ะหมอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะเพราะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเนาะ อ่ะดูแลรักษาสุขภาพให้กันให้ดีแล้วกันนะคะแล้วก็พยายามทำบุญสวดมนต์นะคะสร้างคุณงามความดีเขาไว้สิ่งนี้จะเป็นเกราะกำบังคุ้มกันป้องกันตัวคุณเองค่ะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะสิ่งที่หมอบอกหรือเตือนนะคะคนที่มีคู่ครอบครัวในช่วงนี้ มีอะไรนะคะถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรกันปรับความเข้าใจพูดกันนิดนึงอย่ามัวจะเย่อหยิ่งหรือว่าอีโก้กันนะคะบางทีไม่อยู่ด้วยกันแล้วมันจะมาพูดหรือมาเคลียร์กันมันไม่ได้แล้วนะคะบางทีมันสายมันช้าเกินไปหรือว่าโอกาสที่จะพูดปรับความเข้าใจมันอาจจะไม่มีจริงก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันนะคะลดความเครียดความกังวลนะคะไม่ต้องไปอันไหนทิฐิก็ปล่อยวางลงบ้างมันจะได้ดีกับตัวคุณนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะมาดูในด้านของคนที่มี คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับความรักมันรู้สึกไม่โอเคไม่ลงตัวคนที่เข้ามาก็รู้สึกว่าทะเลาะนะคะมีปากมีเสียงกันหรือว่า อยากจะเอาชนะซึ่งกันและกันไม่เป็นผลดีนะคะถ้าเกิดวันนี้เรารู้สึกว่าเรายังเครียดเรายังปรับความเข้าใจไม่ได้ลองอยู่คนเดียวดีกว่าเนาะสิ่งที่หมอบอกมันบางทีพลังงานตรงนี้มันดึงดูดคนที่ดีคนที่ไม่ดีเข้ามาคุณจะรู้สึกเวียนหัวปวดหัวมันไม่สบายใจหรือมันหงุดหงิดนะคะมองอะไรก็ไม่เป็นสีชมพูเนาะให้ระวังไว้นิดนึงค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทคนที่โสดสนิทถ้าเกิดว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองหรือบางคนที่เกิดการล้างลาจากแฟนนะคะจากแฟนหรือสามีคู่กรณีเราที่เขาจากเป็นหรือจากตายก็ตามในกรณีนี้หมอก็ต้องแสดงความเสียใจไว้ด้วยนะที่นี้นะคะแต่หมอก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ให้ฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปนะคะ ขอให้คุณกลับมาแข็งเข้มแข็งแข็งแรงมีกำลังใจที่อยู่ต่อไปนะคะเรายังมีลูกมีครอบครัวมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลอยู่นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเป็นกำลังใจกับทุกคนค่ะแล้วก็มาดูในด้านของสุขภาพร่างกายนะคะระวังเกี่ยวกับการเป็นหวัดนะคะเป็นหวัดเรื้อรังหรือสุขภาพร่างกายที่มันไม่ดีต่อเนื่องไวรัสเชื้อ อ่าแบคทีเรียต่างๆต้องระวังดูแลตัวเองนิดนึงนะคะบางคนบางกรณีเลี้ยงสัตว์น้องหมาน้องแมวก็ต้องดูแลสุขภาพน้องหมาน้องแมวเช่นกันเนาะสิ่งที่หมอบอกบางทีมันความเครียดมันถามหาได้แล้วก็ อ่าอย่างที่หมอบอกค่ะอาจจะต้องมีกรณีมีเกณฑ์ต้องเดินทางงานขาวดำเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะก็ต้องขออภัยแล้วก็ต้องต้องพูดตามความเป็นจริงในหน้าไพ่เนาะถ้าสิ่งที่หมอบอกต้องขอโทษจริงๆค่ะไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวคนใดคนหนึ่งทั้งสิ้นนะคะขอให้มีแต่พลังงานด้านที่ดีเนาะแล้วก็มาดูในด้านของโชคลาภนะคะสิ่งที่หมอบอกโชคลาภจะได้มาจากการที่แบบเราอะ จากการที่เรารู้สึกว่า อาจจะเป็นเงินเก็บที่เราสะสมไว้อย่างเงี้ยบางทีหรือคุณไปลงทุนร่วมหุ้นอะไรไว้เนี่ยอาจจะมีผลกำไรที่ปันประโยชน์กลับมาในอนาคตก็ได้หรือบางคนบางกรณีหมอต้องพูดตรงเลยได้มาจากเงินประกันนะคะคนที่เสียชีวิตในครอบครัวนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะประมาณนั้นค่ะแต่หมอไม่อยากให้เรียกเป็นโชคลาภเนาะมันอาจจะเป็นทุกขลาภดีกว่าเนาะอ่ะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปกรุณาสวดมนต์ไหว้พระนะคะปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมในช่วงนี้สงบปากสงบคำนะคะมีสติให้มากขึ้นนะคะลด เสพโลกโซเชียลออนไลน์ที่มันเป็นทุกข์มากเกินไปก็ปล่อยวางบ้างนะคะลดหน้าจอลงบ้างนะคะคุณจะได้ไม่ทุกข์ไอ้ไม่ต้องทุกข์หรือเครียดเกินไปสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะสิ่งที่หมอห่วงหรือเป็นห่วงเนาะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปนะคะขอให้เป็นพลังงานและกำลังใจที่ดีให้ทุกคนนะคะหมอเชื่อว่าคุณเป็นคนดีคุณคิดดีทำดีต้องมีสิ่งที่ดีเข้ามานะคะแล้วขอให้หลุดพ้นจากพลังงานที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่ไปนะคะแล้วก็ขอให้คุณนะคะมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหยิบจับอะไรก็ขอเป็นเงินเป็นทองในธุรกิจกิจการที่ทำบางคนอยากจะสร้างสถานะครอบครัวอยากจะมีงานแต่งอะไรเงี้ยก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาใครอยากจะมีความสุขในรูปแบบที่เป็นเราก็ขอให้ อ่าโปรเทคป้องกันตัวเองนะคะแล้วก็รีสเปคตัวเองนะคะสิ่งที่เราเลือกเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะหมอเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะแล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกผู้ทุกนามที่มีความสุขความเจริญในด้านนี้ก็ขอให้คุณมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จนะคะจิบหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะมีแต่ความสมหวังในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะบุญรักษาขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ